เพราะบางทีเราอาจจะไม่ต้องเป็นต้องเข้าใจร้อยเปอร์เซ็นะครับในชีวิตประจำวันนะสิ่งที่ครูผ่านมาแล้วนะครับตลอดระยะเวลาที่อยู่ที่เยอรมันเก้าปีเนะี่ยไม่ใช่ว่าคูไปคุยคนเยอรมันแล้วคูเข้าใจร้อยเปอร์เซ็นของทุกคนกับคนเยอรมันที่คุยคูหรือประจันหน้ากับคูหรือกับเพื่อนครูไม่ใช่นะแต่ว่าเราก็ใช้ชีวิตอยู่ได้นะด้วยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หกสิบเปอร์เซ็นต์แปดสิบเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเนะี่ยมันก็มันก็อยู่ได้เหมือนกับเราอ่ะถามเราจริงจริงว่าเราพูดภาษนะา,าไทย อันนี้คือเรื่องของการสื่อสารนะเข้าใจตรงกันเพราะฉะนั้นคือไม่จำเป็นต้องแปลแต่ละตัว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 เก็บเก็บทุกเม็ดอย่างเงี้ยอันนี้วิธีการในแบบน,นี้มีข้อดีก็คือรู้ความหมายทุกคำมีข้อเสียก็คือต่อไปเครื่องยนต์ของเรามันจะช้ามันจะติดกับการที่ว่าต้องรู้ทุกคำแล้วมันจะมันจะแบบ niche narrow forward เนะครื่องยนต์มันจะไปข้างหน้าได้ช้านะกว่าคนทั่วไปบางคนคนทั่วไป อันนี้ไม่รู้อันนี้รูแลล้แต่รวมๆกันแล้วเข้าใจก็ไปต่อได้เลยมันจะสามารถสื่อสารได้ออโตมัติชแล้วก็ฟล,กลิซเดอร์นะครับลื่นไหลมากขึ้นเตรษกจที่สองก็จินตนาการเอาหนุกหนานนะสร้างกำลังใจให้ตัวเองนะดูว่าคนที่มันพูดยังไงนะครับเบนซิมันน์ออสเดนออสแลนไอดานูสชินเดอะฟรีดไนเร e ์เซอร์เอินวิสซุมบ e n ö t ิก t ์ม s s เ n นซี นะเฟรนฟริชน้องเซกเลียขงสแครนจินนัการอ๋อคุณที่มันต้องพูดประมาณนี้อารมณ์นี้แน่ๆอะไรประมาณนี้นะราเราจะจินนัการแล้วทำได้มากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับประสบการณ์เราเนาะถ้าเราอยู่เมืองไทยเราก็พยายามดูคลิปนะดูคลิปครูเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ได้แค่นี้เพราะครูก็าคนไทยนะไปดูคลิปอะไรที่เป็นเยอรมันหรือไปดูหนังไปดูทีวีอะไรที่เป็นคนเยอรมันดูข่าวดูอะไรเนี่ยถ้าให้แนะนําก็คือดูอะไรที่มันมีการสนทนา พระเอกนางเอกคุยกันกับเพื่อนคุยกันเป็นยังไงลักษณะอาจจะฟังยากแน่นอนแต่อย่างน้อยเราจะได้รู้ว่าสเตปความยากมันมีจริงนะทุกวันนี้คุณดูหนังเยอรมันก็ไม่ใช่ว่าคุณจะเข้าใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะไม่ใช่นะไม่ใช่จะจับได้ร้อยคำเอร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใชนะ่แต่เราดูแล้วอพอเข้าใจบางประโยคก็แบบบงเลยก็มีคือบงคือฮะดีเบเชไม่เข้าใจจริงๆนะอันนี้ยอมรับเลยนะไม่ใช่ว่าเป็นครูที่จะต้องรู้ทุกคำไม่ใชนะ่แต่เราสามารถถ่ายทอดเทคนิคนะที่ผ่านมาได้ สเต็ปที่สามทำไงสเต็ปที่สามก็คือตอนแรกตอนแรกเราอ่านนี่เป็นสีดำหมดเลยใช่ไหมสเต็ปที่สามเราจรินตนาการให้ออกว่าอะไรคือประธานและอะไรคือแวบโดยแยกย่อยทีละประโยคเลยตัวอย่างนี้หนึ่งสมมติตอนแรกตรงนี้เป็นสีดำหมดนะจนมาถึงคอมมาแสดงว่าตรงนี้มันน่าจะต้องมีประธานแน่นอนคือประธาน 40, 40, คือคำว่าสี่ือท่านอ,าอันนี้รู้ละแวร์ไอร่าเดนเมชเดนลงได้ด้วยเอ็นะ แสดงว่าอันนี้คือเป็นแวบบอันนี้เป็นแวบบประธานแแบบได้แล้วก็คือท่านอยากจะอลาเด็ดสมมติถ้าไม่รู้จักคําว่าอลาเด็ดท่านอยากจะอ i n v ด t e ถ้าอดใจไม่ไหวแล้วก็ไปเปิดเอาไปเปิดดิอ invite แปลว่า invite คือเชิญนะ i n v แปลว่าเข้าเสมอเหมือนกับคําว่า invite ภาษาอังกฤษ in ก็แปลว่าเข้าอยู่นะเชิญก็คือยอมให้คนหนึ่งเข้ามาหาเราเรียกว่า invite ถ้าตัด i อทิ้งลาเด่นแปลว่าโหลดเหมือนโหลดของวิธีการสร้างคำไม่เหมือนกันนะภาษาอังกฤษไม่ได้แปลว่า in load แต่คือภาษาอังกฤษคือ invite โอเคเดี right. okay. ย๋ยวมันใช้คำว่า in load ถ้าแปลตรงๆนะก็คือ i l v i t e เชิญกดเข้ามาโอเคท่านอยากจะ i l v i t e ท่านอยากจะเชิญน,นะครับสีดำเฉพาะสีดำก่อนนะประโยคน์กมาคอมมาหลังคอมมาน่าจะต้องเป็นประธานเดะเดะตัวนี้คือเราเรียกว่า relative pronoun เนรียนระดับ bi ย์ไอสเปวต้องรู้นะตัวนี้ตัวนี้เป็นการ refer to นะครับเป็นการอ้างอิงถึงคนก็ได้สิ่งของก็ได้ที่เป็นคำนามนะเพราะที่เป็นคำนามที่จำเป็นต้องเป็นคำนามเพราะจะต้องคำนาที่เป็นประธานของประโยคหลังนี้แดตัวนี้มาถึงอะไรก็ตามที่เคยอ้างอิงมาแล้วเราก็คิดพยายามคิดว่าอะไรที่เขาอ้างอิงมาแล้วและมันต้องเป็นประธานงั้นต้องสีดำโอเค แล้วครูบอกว่าต้องหาแว r b ให้เจอแว r b แน่นอนลักษณะประโยคน,นี้มันต้องเป็นเนเป็นสัตไม่ใช่ฟรีดไอไรเซอร์ iser, ไม่ใช่อีดิซุมแต่ต้องเป็นเบเนทิกโอเคแต่ว่าเดะเบเนทิกเดยตัวนี้ทําไมใช้คําว่าเดะนะครับอันนี้เวลาแปลนะไม่ได้แปลว่า a อซีนะไม่ได้ว่าเขาหลังมันนะเวลาแปลอันนี้ถ้าเป็นคนก็จะแปลว่าผู้ซึ่งโอเคนะเป็นการพูดถึงคำที่สองถ้าเป็นสิ่งของแปลว่า ที่ซึ่งหรือว่าของสิ่งนั้นซึ่งคล้ายๆกับอะไรคือซึ่งผู้ซึ่งผู้ที่ก็ได้จะแปลยังไงก็ได้ให้รู้ว่าเป็นคนผู้ซึ่งอะไรผู้ซึ่งเป็นเนื้อทิกแล้วเป็นเนื้อทิกมาจากอะไรมาจากเป็นเนื้อทีเกเอาแล้วควนี้ไม่รู้เลยคำศัพท์สุสติไม่รู้พยายามแคะแคะแคให้ได้เบ้เบ้น่าจะมาจากเหมือนเป็นคอมเมนต์ว่าได้รับมาจากคอมเมนต์ว่ามาแสดงว่าเบ้ไม่ใช่รากจริงๆรากจริงต้องอยู่ที่ว,ว่าเนื้อทิเกน เนื้อที่เกณฑ์ถ้าเราพอจะคุ้นเคยคำว่าเนื้อทิศเนื้อทิศแปลว่าจําเป็นเนื้อทิศแปลว่าจําเป็นือถ้าบอกว่า this is n นื้ i ทแปลว่าอ่นี่คือสิ่งจําเป็นมันเป็นเรื่องจําเป็นข้ามไม่ได้ไม่ทําไม่ได้ไม่มีไม่ได้นี่ต้นเหตุเนื้อทิศโอเคหรือถ้าใครรู้จักคำว่า note n o t note n o t เป็นคํานาม note เหมือนรถพยาบาลรถอะไรเงี้ย note คือ emergency โอเค note n o t อ่ะแสดงวมันมาจากคำว่า note โอเ okay. ค adjective คือ u r g e n แปลว่าจำเป็นนะไม่มีไม่ได้นะประมาณนั้นเขาก็เลยทำให้เป็น verb เหมือนกับ comment เป็น be comment u r t i c ก็เลยเป็น be u r g i c t แต่ verb จะต้องลองท้อยเองก็เลยเป็น be n urgent โอเคกขาพยายามแคปแคปจากสิ่งที่เราพอจะรู้นะครับ be urgent ก็เลยแปลว่าจำเป็นต้องมีนั่นเอง need to h a v e ผู้ซึ่งจำเป็นต้องมีท่านอยากจะเชิญผู้ซึ่งจำเป็นต้องมีโอเคอันนี้เอาเฉพาะประธานกับแวบก่อนนะเสร็จที่สามพอไหมหลังจากนั้นก็เป็นมุสซินซีอ่าซีมาอีกแล้วซีเดียวกันโอเคต้องและนี่ก็คือท่านมุสซินเป็นแวบช่วยหนึ่งในหกตัวนะท่านต้องต้องอะไรแน่นอนโครงสร้างแบบปดน้องอินซีประโยคที่มีแวบสองตัวแวบอีกตัวนึงต้องอยู่สุดท้ายก็คือคำนี้ชไลนคำว่าชไเป็นเป็นแวบแบบ เียไอัก very easy นะครับใน r i ก็เจอแล้วนะครับฟังเหอเรนพูดสเปรเชนอ่านเรเชนเขียนเ e ีนเอันนี้คเขียนเขีนโอเคเหอเรนสเปรชเชนเรเนโอเคอันนี้แบบพื้นฐานอัลเฟียแฟติสคาถึงความสามารถสีด้านนะครับฟังพูดอ่านเขียนเขีเนวเขียนอ่ะท่านต้องเขียนทีนี้สมมติ t ค x นี้ตอนแรกมันสีดำ ทั้งหมดเราไปอ่านในเว็บไซต์หรือว่าได้รับจดหมายหรืออะไรก็ว่าไปนะทำรอบที่หนึ่งอ่านแล้วรอบที่สองจินตนาการแล้วรอบที่สามหาให้ได้ว่าประธานของแบบคืออะไรแล้วลองดูเวนอ่าสมมติดได้เวนหนึ่งตัวก็ได้เวนแปลว่า i gif อ่าเมื่อหรือว่า,วา,วา,วาถ้าถ้า when s เว e n möchten der benötigt müssen s i e s c h r e i b e n นะครันถ้า ท่านเมื่อท่านอยากจะเชิญผู้ซึ่งจําเป็นต้องมีท่านต้องเขียนอ่ะพอได้ตรงนี้เป็นไงความเข้าใจมากขึ้นไหมรับประกันเลยว่าเม a ์เฟ t เทนิสเราจะมีความเข้าใจมากขึ้นความมั่นใจเริ่มมาเหมือนกับว่าอะไรที่มันยากๆมันเริ่มเห็นทางโอเคกลุยทางมาก่อนกลุยทางด้วยประธานกับแวรสองตัวนี่แหละเพราะแวบมันจะบอกว่าใครทําอะไรตอนนี้เราได้แล้วว่าใครทําอะไรใครท่าน ทำอะไรอยากจะเชิญใครผู้ซึ่งทำอะไรจำเป็นต้องมีใครท่านทำอะไรต้องเขียนนะนี่คือสเต็ปที่3แล้วมันก็จะทำให้เรามีความสุขเฮ้ยเราเหมือนเข้าหาความเข้าหาเส้นงใช้มากขึ้นนะความเข้าใจเราเริ่มมีนะทีนี้สเต็ปต่อมาสเต็ปที่4โอเคก่อนไปสเต็ปที่สสรุปให้ฟังสเต็ปที่1อ่านเล่นๆธรรมดาตามสไตล์ของเราเลย เม n ่อคุณ e m เชิญใครบา e คนาจากต n างประเทศมาเยนนี่ยมออค,คุณหนะรือจะเชิญใครบางคนมาที่บ้านของคุณถ้าคุณจะเชิญคนต่างชาติมาที่บ้านของคุณถ้าคุณจะเชิญคนต่างชาติมาที่บ้านของคุณถ้าคุณเชิญคนต่างชาตเมาทอ่บ้านของคุาคุณจเคนต่งชาตมาที่นของคุณ้าคุณเชิคนต่างชาติมาทีสบ้านงคุณถ้าคุณเิญคยต่ามาทีบ้านขณถ้าคุณเชิญคนต่างชาติมี่บ้านของคุณถ้าคุณจะเชคนต่างชมาที่้านของคุณถจริญคนต่างชา หรือปีสปีก็เริ่มชินแล้วว่าคนเยอมันน่าจะพูดประมาณนี้สเตจที่สองเาจะได้เป็นเวนซีเยอรมันเดนเอาสเต็มเอาสแลนด์ไอเลาดมิชเ e นเดอร์ฟอร์ดีอินเรสเอวีซุงเบ้นนูติกท์มิสซึเนอ e ์เฟลิกตุงเซคลีรุงชรายสเตจที่สองรู้สึกเขาต้องพูดประมาณนี้แน่เลยคุณเคยสเตจที่สามทำความเข้าใจเมื่อ ท่าน wenn Sie ein l a เมอร์เชนตเอาเฉพาะประธานกับแบบเมื่อท่านหรือถ้าท่านอยากจะเชิญเดอเ e นูต er ิกสผู้ซึ่งจำเป็นต้องมี Sie schreiben ท่านต้องเขียนได้แล้วทีนี้สเต็ปที่4เราก็เดาง่ายๆจากสเต็ปสามสิ่งที่เราไม่ค่อยรู้นั่นก็คือเขาทำอะไระสุดท้ายแล้วท่านอยากจะเชิญเชิญอะไรเชิญใครนั่นเองเพราะฉะนั้นตัวนี้คือกรรมตรงสีเขียวเป็นกรรมตรงนะครับสเต็ปที่4หากรรมตรงได้ ก็จะได้เป็น wenn เวนซีเ e มานเดนไอลาคเ e n เตนแต่ที่สี่นะเมื่อท่านอยากจะเชิญ jemanden แปลว่าสัมบ้านอย่างที่บอกคือใครบางคนสักคนโอเคเมื่อท่านอยากจะเชิญใครสักคนนะครับนั่นคือเยม e นเดนเดะไอวิสุบิเนติกผู้ซึ่งจำเป็นต้องมีวีซ่าไอวีซุบอันนี้ไม่ใช่กำตรงนะครับอันนี้ก็ไม่ใช่กำตรงดูยังไงว่าไม่ใช่กำตรงกำตรงจะไม่มี คำเชื่อมอยู่ข้างหน้าแน่นอน a u s, <Okay>. <S เป็นคำเชื่อมเ ü r เป็นคำเชื่อม okay. เพราะฉะนั้นได้และกำจงเป็นสีเขียวในที่นี้นะต่อไป müssen s i e s c h r e เป็นท่านต้องเขียนเขียนอะไรแน่นอนเหลืออันเดียวก้อนเดียวเพราะฉะนั้นก้อนนี้เป็นกำรงท่านต้องเขียน eine Verpflichtung s e เซ l แ r u n ออันนี้คือทำไมต้องใช้คำว่าเขียนเพราะคนคนนี้จะต้องลงนามเอง,เองต่อหน้าเจ้าหน้าที่นะหรือมอบอุนา้ไปไม่รู้มันอาจจะทำได้ก็ได้นะคือท่านต้องไป ไปที่อัมช์ไปที่ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องแล้วก็ไปบอกว่าจะทาใบเชิญเนี่ยแล้วก็ผูกมัดว่าถ้ามีอะไรฉันรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดประมาณนี้นะตลอดระยะเวลาที่คนที่เราเชิญพำนักอยู่กี่วันก็แล้วแต่ระบุไปในนั้นจบคุณ so, ท่านสิไอเนอร์เฟิร์นลิคตงไซคลากุ่งสกายเป็นท่านจะต้องเป็นผู้เขียนเขียนตัวนี้อ่ะเพื่อนเราเริ่มเข้าใจแล้วนะนี่คือสเต็ปที่สี่สเต็ปที่สี่ถามหาว่าประธานในแต่ละประโยคเนี่ยทำอะไร ซีไอล้าด้วยนิดเช่นท่านอยากจะเชิญเชิญใครก็เชิญเยเมันเด่นเชิญใครสักคนเดบิวติชคู่ซึ่งจําเป็นต้องมีจําเป็นต้องมีอะไรจําเป็นต้องมีไอดีสุดสี่มือฉันใช้เป็นท่านต้องเขียนเขียนอะไรท่านต้องเขียนไอเนอร์เฟรชต้องใส่แกลบท่านต้องทํานั่นเองนะแบบฟอร์มมันมีอยู่แล้วเขียนรายละเอียดนะครับใส่อันการ์ดนะเติมข้อเติมรายละเอียดของคนที่เราเชิญ ชื่อนามสกุลอย่างที่บอกวันเดือนปีเกิดประเทศที่เกิดพาสโนเม,มหมายเล็กพาส,สปอร์ตที่มันจะเกี่ยวข้องคนเยอรมันข้อมูลภาครัฐนะเขาจะให้ความสําคัญกับวันเดือนปีเกิดจังหวัดที่เกิดก็คือทิบูอสออร์ตก็คือถ้าบ้านเราคือจังหวัดที่เกิดนะครับจริงๆคือสถานที่ที่เกิดถ้าเป็นบ้านเราที่จะติดตัวเราไปที่เยอรมันเลยนะก็คืออย่างครูก็คือสุราธานีนะครับเวลาใบจบเรียนจบก็จะมีระบุว่า คนคนเนี้ยเกิดวันที่เท่านี้ที่สุราษฎร์ธานีแล้วค่อยบอกว่าประเทศไทยเขาจะให้ความสำคัญกับกลิบบูเออดนะครับก็รู้สึกก็ภูมิใจดีนะเราคิดว,ว่าตอนเราอยู่เมืองไทยไม่เห็นมีใครให้ความสำคัญกับวันสถานที่เกิดเราเลยถูกไหมจะมีอะไรอะไรก็แค่เลขสิบสามหลักเลขสิบสามหลักเนี้ยนะแล้วก็สุดท้ายที่มันจะติดตัวเราไปคือพาสปอร์ตนะครับหมายเลขพาสปอร์ตทันทีซึ่งหมายเลขพาสปอร์ตก็เป็นตัวแทนของอีเดนติเต็ดเนอร์ก็คือบัตรหมายเลขสิบสามหลักนั่นแหละเป็นตัวแทนของหมายเลขสิบสาม เวลามันระบุในพาสปอร์ตชื่อนามสกุลมันเดิมดีเกิดนั่นคือเกเบอร์สการ์ทุนสถานที่เกิดเกเบอร์สออรนะครับแล้วก็ประเทศที่เกิดเกเบอร์สแลนด์นะครับแล้วก็พ um ัชโนมะนี่คือข้อมูลของพัวเชลิเชอันเก่าที่เราจะต้องเขียนลงไปนะครับชร้ายไปกดสถิติได้แล้วนะถามหาว่ากำจงคืออะไรอคุสเทียบเยเมนเดนตอนเกิดมาเป็นเยเมนนะครับ ล้ผันสี่ช่องของเยมมนเดนก็คือเหมือนกับแอร์อินอิมซส,สมมติว่อมมาเป็นเพศช,ชายเยมมนแอร์อินเนลงท้ายตอนเป็นกำรงก,ก็เลยเป็นเยมมนเด่นนะครับพอเป็นกำร,รองแอร์ in, อินอิคำว่าอิคือกำรองตัวเอ็มลงท้ายเพราะฉะนั้นกำรองของคําว่าสมวันหรือใครบางคนก,ก็จะเป็นเยมมนเดนสามจังหวะก็จะเป็นเยมันเยมมนนี่มีเอ็นนะเยมมนเยมันเดนเยมมนเด่นเพื่นช่องสุดท้าย แอร i อินอินซนะ s s d e อสเดนะเพศกลางคือเออไม่ใช่เพศกลางเอาใหม่ a อ in, อินอิซเพศชายเดนเดมเดชนะครับไอตัวนี้ผ่านเหมือนเพศชายนะเด n เดมเด s คำที่แสดงคำเป็นเจ้าข,ของตกที่คำว่า des เพราะ,ะนั้น as ตัวนี้ก็เป็นเย m a น des เหมือนกันเยเมนเยเมนเดนเยเมนเดมเยเมนเดชนะประโยชน์ของการท่องตาราง9436นะในคลิปที่13 มีประโยชน์มหาศาลนะเพราะเป็นต้นตอของทุกอย่างต้นตอสาเหตุของทุกอย่างสามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ได้เสมอๆเ,เลยนะครับ <Good. S 2> เอามาจากไหนเอามาจากบรรทัดที่4คือ air in inside นะครับแล้วก็ผ่านมาเป็น a e r den d e s แล้วก็ผ่านมาเป็น yemen y e m a n den e m e n den y e m a n d s นะครับอันนี้ก็คือสัมวันที่เป็นกำตรงนะครับ Good. Good. วิสุงอันนี้เป็นกำตรงแล้วตรงนี้ยังเป็นไออยู่ข้อมูลที่เราจะได้ทราบ ไปเลยโดยอัตโนมัติก็คือเพศของคําว่าพิซซุ่มกำตรงที่ยังใช้คําว่าไออยู่ไม่ใช่เพศชายแน,น่นอนเพศชายใช้คําว่าไอเน้นอย่างเช่นอิสตริงเจอร์ไอเน้นคาเฟ่อีโคาเฟอร์ไอเน้นบารฉันลุฉันซื้อลูกฟุตบอลหนึ่งลูกนะลูกฟุตบอลเป็นเพศแด่เราซื้อไอเน้นบารกาแฟเป็นเพศแด่เวลาดื่มไอเน้นคาเฟ่นะครับแสดงว่าพิซซุ่ไม่ใช่เพศแดร่และพิซซุ่มไม่ใช่เพศดนะมมีเพราะพิซซุ่มไม่ได้ลงท้ายด้วยเอไม่เป็นไอเนาะ พราะฉะนั้นฟันทงวซมเป็นเพนี่คือสิ่งที่จะได้เพิ่มเติมนะครับไอวีซคือดัสวีซมไอแคลร์ก็เป็นเพดีแน,น่นอนนี่สามสารถทราบได้จ็เป็นไนอเนาฟลิกต้งเซตแลนิชเฟกสเนคำว่าเยเดินเขียนด้วยตัวเล็กเขไหมไม่เขีนตัวใหญ่นะเขียนด้วยตัวเล็กดสเต็สตุดท้ายก็มาดูรายละเอีอดยอด under a g a i n n ก็คือรายละเอียดเพิ่มเติมที่มันยังลงเหลืออยู่ที่เรายังไม่ได้ทักเห็นนะเดี๋ยวเรายังไม่ได้จัดการแบบร้อยปรเก็จะเหลือลในประโยคที่1คือคําว่า out e m out n d o u s แปลว่า from สามเ e m out n d ก็คือมาจากต่างประเทศเมื่อถ้าท่านอยากจะเชิญใครสักคนหนึ่งมาจากต่างประเทศได้ครประโยคที่2ก็ยังมีส่วนที่เป็น f r the e y s อันนี้คือเป็นการบอกสเปก ก็คือจุดประสงค์ของ I, ของบนะีซุ่มเนี่ยทำไมต้องขอวีซา่าเพราะเขาอยากจะไอไรซ์ r iser, i, r travel, I out, ไรซ์คือทริปแบไอคือเข้าถูกไหมก็คืออยากจะเอนทราน e ์นั่นเองอยากจะเดินทางเข้ามาในประเทศเยอรมันก็คือฟื้นได้ไอไรซ์นะ for the entrance for the entrance นะครับอันนี้คือบอกวัตถุประสงค์ของว่าทำไมถึงเป็นนักท่อเกีนะครับ t h a t ื้ o the i riser นะครับ เขากฎหมายบอกว่าถ้าเป็นชาวต่างชาติจะเป็นจำเป็นต้องมีวีซุ่มในการเข้าเข้าประเทศเยอรมันนะฟืดดี้ไอไลซ์นี่ก็จะเป็นก้อนเหตุผลนะครับวารุ War ่มดูนูนทิกเดอะวารุ่มดูนูทิกแอร์ e re. ทำไมเขาถึงต้องมีไอวีซุ่มนั่นเองนะครับก็ฟืดดี้ไอไลซ์เพื่อจะเข้าประเทศได้นะครับอันนี้อัลส์เดมอัลส์แลนต์ตัวนี้ก็คือเป็นก้อนแอนติบอดี ung, ที่บอกว่าวัวแฮ เทคาโมโลตัวนี้ก็จะเป็นโลกนะคือมาจากไหนก็ตอบว่าออสเตรเลียออสเตรเยถ้าตัวนี้คือดิอาร์ไรเซอก้อนเทคาโมโลก็คือเป็นก้อนขาดคือเขาซ่าและเอเจนซ์สุดนะครับก้อนเขาซ่าและเอเจนซ์เขาซ่าก็คือบอกเหตุผลถ้าเป็นวันวีโววัสดตัวนี้คือวันวารุ่มวีโววัสตัวนี้คือวารุ่ม um. ตัวนี้ถ้าเป็นวันวีโววัสดตัวนี้คือโวซึ่งเป็นก้อน Wo an, โวแฮกโวมีสามโวนะ โวที่ไหนโวหินไปไหนโวแฮมันจากไหนอันนี้คือมาจากส่วนอันสุดท้ายไม่มีรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วเพราะฉันจบเห็นไหมห้าสเต็ปหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับสเต็ปหนึ่งสองสเต็ปการอ่านก็ยุบเหลือสเต็ปหนึ่งก็เป็นหนึ่งอ่านหนึ่งรอบสองหาประธานกับแวบสามหาการตรงถ้ามีนะถ้ามีบางประโยคไม่มีการตรงอะไรเช่นฉันร้องไห้ฉันเสียใจ ชันดีใจก็ไม่มีกำรงนะต้องไม่มีอะไรถูกร้องไห้ถูกดีใจถูกเสียใจนะครับแบวเหล่านี้ไม่ต้องการกำรงก็มีถ้ามีเราก็จะเจออ๋อก็จะจินตนาการว่าแบบสีเขียวเนะี่ยมันคือกำรงกำรงของแวบ,บตัวนี้และใครทําก็คือประธานที่เราหามาแล้วตามสเต็ปที่หนึ่งสองสามเป็นต้นสเต็ปสุดท้ายคือเก็บรายละเอียดนะอะไรเดทไทชักนะครับรายละเอียดที่เหลือืๆเ,เก็บให้หมดนะครับแล้วก็มาดูว่าอ๋อมันคืออะไร อ๋อตัวนี้มาจากไหนตอบได้แล้วตัวนี้บอกว่าทําไมต้องมอววีอ๋อเพราะว่าเฟือสําหรับที่จะเข้าประเทศไทยได้นั่นเอง Good อ่าอันนี้ก็ได้หมดแล้วนี่คือความยากของแบบ b บย s นะครับเลสนะพอเจอเทคที่มันไม่คุ้นเชนนะเราก็ต้องทำเช่นนี้นะครับทำเช่นนี้สร้างความคุ้นเคยกับมันก่อนแล้วค่อยแค้แคไป mm hmm. สรุปให้วันนี้แวบนะครับแวบ ไอร่าเด่นคือเชิญนะครับ the news ที่เกณฑ์ปรวัตจำเป็นต้องมี you need to have นะครับใช้เป็นอนิวแบบเก่าแล้วไม่ยากแล้ว s c ใช้เป็นคือเขียนนะครับส่วน verb บบช่วยตัวนี้คือ m ü s t m u s e n แปลว่าต้องนะสันบบตนิคือ have นะครับเออไม่ใช่ครับ have to นะหรือ must นั่นเองนะตัวนี้ส่ว so, น mustn't ก็เป็น verb ช่วยเหมือนกันนะครับแต่ไม่ใช่เป็น infinitive infinitive มาจากคำว่าเมื่อเกณฑนะครับเมื่อเกณฑ m มื่อกี้บว่า like เราชอบ m มื g อเชนบว่า likely likely to do คือมีความชื่อมีความโน้มเอียงที่จะทำนั่นเองภาษาไทยคืออยากจะอันนี้เป็นการผันแบบ c o n j u n c t i o n นะอันนี้เป็นการผันแบบปัจจุบันธรรมดาเพราะอะไรเพราะคำว่าเมือเกินนะครับคนอรมันจะไม่ค่อยนิยมพูดคำว่าเมือเกีนะครับถ้าเมือเกพูดแบบนั้นจะแปลว่าชอบอย่างเช่นซื e อเมื n p ก z z พ ท่านชอบกินเบสซานั่นเองนะครับแต่ถ้าจะสื่อในความหมายว่าอยากจะทําอันนี้เหมนต้นไอลารดนจะไม่พูดไอลาร์ดินเมอร์กันแต่จะเป็นพูดไอลาร์ดินเนอร์สเพืเ่อความสุภาพมากขึ้นนะครับเป็นคอนจูเนตสไว้พูดอเลส克拉แฟนติกอาจจะยากหรือเกินไปหรือเปล่าเบยไอส์สำหรับวันนี้นะครับน่าจะไม่นาะน่าจะไม่นะครับแล้วก็สัตว์วันแม่กันอีกทีหนึ่งวันนี้วันแม่นะครับใครมีเวลาก็ โทรหาม,มหามีโทรหามามาโทรหาแม่นะบอกรักแม่กันนะครับมามาอิชลีบะเดชพูดไปเลยถ้าเขินพูดไทยไม่ได้ก็พูดโดยมามาอิชลีบะเดชม่ามไอเลิฟยูนะ Mama, นะ Mom, นะบางคนคนไทยเนาะไม่ค่อยแสดงออกความรักอาจจะเป็นเขยนะถามว่าครูเป็นไหมครูก็เป็นนะครูก็จะนิยมกอดแม่มากกว่าถ้าอยู่ได้ก็ก็กอดแม่มากกว่านะเมื่อเช้าก็เขียนไปแล้วเขียนไปก่อนเดี๋ยวตอนบ่ายอาจจะโทร โอเคสำหรับวันนี้น่าจะได้กันพอสมควรหรือได้หลายเม็ดเลยนะวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเนื้อๆทั้งนั้นนะเทคนิคทั้งนั้นเลยนะในการทํายังไงให้ตัวเองเข้าใจให้อยู่รอดได้ให้เรียนรู้ได้นะครับนั่นต้องขอลาคนไปก่อนนะครับทุกคนจะได้พักก่อนฟูฮอยเจอร์ดังเตมิชไออยนะครับขอบคุณทุกคนเลยแดแทนอะไรครับไม่ทันกันอ่ะแดเกือบไปเลยนะเนี่ยิ่งเห็นเด้งขึ้นมนาะ แดตัวนี้มันเหมือนกับแดเดนเดนเดนะครแดตัวนี้แทนตัวนี้เยเมนคือสัม e o n นพูดถึงเป็นครั้งที่2ตัวนี้เป็น relative pronoun นะครับผู้ซึ่งนะผู้ซึ่งคือคนนี้นะครับผู้ซึ่งจําเป็นต้องมีบีซ่โอเคไหมแนะ่ยังทานพอดีมีคนถามว่าแดแทนอะไรนะแดตัวนี้พูดถึงเป็นครั้งที่2ทําหน้าที่เป็นประธานของบรรทนนัดนี้ของประโยคนี้นะครับแลนคือ t แร์ผ่านเป็นตัวเทนะผ่านเหมือนกับ RCS แต่ว่าผู้ซึ่งท่านอยากจะอยากจะเชิญใครสักคนหนึ่งมาจากต่างประเทศผู้ซึ่งจำเป็นต้องมีวีซ่าสำหรับเข้าประเทศท่านต้องเขียนใบเชิญนี่คือความหมายทั้งหมดมีคำถามอะไรอีกไหมฮัตเ h อ r ์น็อคฟร e n วินกุ n o o กินอัลสป u เ e t วันนี้ใจดี วันแม่กดหัวใจทุกคนเลย good morning atroit i แต่ไม่กลัวค่ะเยี่ยมเลยคนนี้ ai แต่ไม่กลัวนะสาริสายานอยากรู้ถูกต้องขั้นค้ามสับใหม่แล้วเป็นไงล่ะลิลลี่พอเสร็จแล้วก็ไม่น่ากลัวถูกไหมมันน่ากลัวแค่ครั้งแรก at the first, all, first time เท่านั้นแหละนะสมแอสมาหรือครั้งแรกก็จะน่ากลัวเพราะเราสร้างความคุ้นเคยกับมันไม่น่ากลัว มันจะเป็นอย่างนี้เสมอเหมือนเราได้แข่งกีฬาทุกครั้งอะเรียนภาษาดัตช์พอเจอตัวใหม่ก็ตื่นเต้นอีกเดทเทนอะไรนี่กูตอบไปแล้วนะกูดโอเคสาลีสาบอกเครค่ะขอบคุณค่ะแดแทนตัวนี้นะผันเป็น rcs จะเอาไว้เลยนะครับร้บอยู่ท้ายเพราะประโยคนี้เป็นประโยคภาษาอังกฤษคือเรียกว่า relative เรื่องอะไรนะ that ไม่ใช่ that clause relative ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจภาษาอังกฤษ relative size ครับ relative c l a u s e สุขละ relative c l a u s e โนานนั่งแล้วยี่สิบกว่าปีสามสิบกว่าปีบางทีเคยเรียนภาษาอังกฤษนะภ <Good. S 1> าษาอังกฤษครูตั้งแต่จบมหกที่โรงเรีเรยนสุราษฎร์ธานีนะ่นเขาไม่ได้เรียนอ,อกเลย in Deutschland habe ich kein Englisch gelernt ไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษเลยเรียนแต่เยอรมันนะเพราะไปเรียนเยอรมันเนาะแล้วก็ฝรัง่งเศสสเปนนี่เป็นเรียนเองเรียนฟรีอย่างละสี่คอร์ส ภาษาอังกฤษไม่ได้เดเลยแต่ก็เป็นเหตุผลว่าภาษาเยอรมันมันจะมาช่วยฟื้นฟูภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษก็ดีกว่าตอนอยู่ม .6 ตอนม .6 ที่เจอฝรั่งนี่วิ่งหนีนะไม่กล้าพูดโอเคมีคําถามอีกไหมครับขั้นครามภาษาอังกฤษคืออะไรครับโอ้ das weiß ich nicht ถ้าพูดง่ายก็อิชฮาร์เบอร์กรอสอิชฮาร์บอฉันกลัวก็พอขั้นครามภาษาไทยนะกลัวมากอะ่ะภาษาอังกฤษไม่รู้ต้องไปหาเอง ครูง่ายๆนะครูไม่รู้ครูบอกก่อนเลยไม่รู้ถ้าอยากให้รู้ได้ก็คือแค่หาเซิร์ชเอาต้องขอไปด้วยไม่ทราบจริงๆขั้นล้ามขั้นล้ามแบบนะกลัวเกรงกลัวแบบเสียหรอเสียก็ได้น้อเสียก็กลัวเฉยแต่ภาษาไทยน้นภาษาไทยมันมีความละเอียดของอารมณ์เพราะเราเป็นเจ้าของภาษาเราก็สามารถสื่อสารได้ลึกซึ้งกันนะอย่างคำว่าลึกซึ้งเนี่ยคืออะไรครูก็ไม่รู้นะภาษาไทยคือลึกซึ้ง Ah, de ah kuckoo, kling, der wird doch bei Ihnen in den Rock. Anfang an, Kugeln kann mir nur leider zerschauen. Lesen B1. Lesen B1. Wenn Sie jemanden, wenn Sie jemanden aus dem Ausland, aus dem Ausland einladen möchten, einladen möchten, der für die Einreise, der für die Einreise. Ein Visum benötigt. Ein Visum benötigt. Müssen Sie. Müssen Sie. Eine Verpflichtungserklärung. Eine Verpflichtungserklärung. Schreiben. Schreiben. Okay? Ah, lieber. Die. Ja, einfach. Normales Tempo. Ne? Wenn Sie jemanden aus dem Ausland einladen möchten, der für die Einreise ein Visum benötigt, müssen Sie eine Verpflichtungserklärung schreiben. So, dann hätten wir einfach kann. Ne? Vielen Dank. Und schönes. ชิญนันมุจจาทาในไทยแลนด์นะครับวันนี้วันแม่เนาะคุ่นเชิญนันรสลิเชนทากเชิญนันรัสลิเชนมิดทาเ์รสลิเชนน้ำมิดาร์อาบินน็อฟอุ่นฟิลส์สปาสกับดอยช์แลนด์นะครับใครชอบคลิปนี้เอาไม่ใช่คลิปเนาะย,ยังไม่ได้ทำคลิปใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามเว็บเพจได้ด้วยนะแล้วก็ในยูทูบเดอช์แลนด์มิตรอาจารย์กำธรเซิร์ชเลยอาจารย์กำธรเรียนเยอรมันหรือเป็นเดอช์แล้วก็กำธรอย่างนี้ก็น่าจะขึ้นนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับช่วงหลังคุณเริ่มทำช็อตก็คือเป็นคลิปสั้นต่ำกว่าหนึนาที60วินาทีก็จะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมีแกรมม่าบ้างมีรูปแมวรูปต้นไม้รูปอะไรอย่างนี้บ้างสนุกสนานนะเพื่อเป็นการผ่อนคลายแล้วก็ได้สาระไปในตัวด้วยนะครับอันนั้นก็ฝากติดตามกด้วยอยู่ในช่องทางเดียวกันคือ YouTube ที่ชื่อว่า d e u t s c h l r n e s Mit Achard Karmann Teddykiss นะครับลากันไปก่อนแล้วเอาฟีดเซนชูสวัสดีครับ